จังซั่นนะคือกันจังซั่นนะ แต่มันก็ได้เบิดนั่นล่ะแต่ว่า ถ้าได้บวชว่าเขาพรรษาได้รับกฐินจังซั่นนะมีอานิสงส์ในการบวชหลายจังซั่น มันก็แล้วแต่ดอกล่ะ ตั้งเที่ยบ่ทันได้บวชจ่อยหามื้อซิกก็มี ตั้งเที่ยรับกฐินก็บ่ทันจ่อย ซิกก่อนก็ มีคือกันนั่นล่ะแล้วแต่คนเฮาดอกปรารถนาอีหยัง บวชแล้วก็มีแต่ อยู่ซื่อๆเสพกามไปมื้อๆจังซั่น เสพกามคือหยัง บวชแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนแล้วก็เล่น จังซั่นเขาเอิ้นว่าบวชเพื่อรอวันตายซื่อๆนะบ่ได้ศึกษาบ่ได้ปฏิบัติบ่ได้เล่าเรียน หนังสือ คำสอนพุทธเจ้า หัดท่องหัดจำหัดอ่านเอา คือเอาเห็นนั่นล่ะบวชซื่อๆบวชออกมาแล้วบวชซึกออกไปแล้วก็คือเก่าจังซั่นนะมันบ่มีอานิสงส์นะ แล้วก็นำความผิดมาให้พร้อมได้บ่แม่นธรรมดาเด้บวชจังซั่นมาเนาะจังซี่ล่ะบวชมีหยังดอก พายุวัดก็บ่มีหยังดอกกิเลสคือเก่าหั่นล่ะขึ้นไปจังซั่น บวชตามประเพณี นะแต่ถ้าบวชปฏิบัติแล้วมันได้ ได้ศึกษาได้ปฏิบัตินะได้เอามาเฮ็ดมันก็เกิดประโยชน์กับเจ้าของได้ ประโยชน์นั้นบ่ตกกับอีหยังเด้ประโยชน์ของศาสนาของการปฏิบัติตกกับเฮาโดยส่วนเดียว ผู้ใดนำไปใส่ผู้ใดศึกษาแล้วก็นำไปใส่นำไปเฮ็ด นะถึงมันสิบ่ถูกใจเจ้าของก็สร้างแต่ว่าคันนำไปเฮ็ดปุ๊บบ่ถูกความคิดเห็นของเฮาก็สร้างแม้ความคิดเห็นของเฮาบ่ถึงก็สร้าง แต่ว่าคันเฮาน้อมไปใส่ในชีวิตประจำวันโอ้มีประโยชน์หลายแห่งมีประโยชน์อีหลีเนาะอีหลี มันครอบคลุม นะ ครอบคลุมโลกครอบคลุมการกระทำครอบคลุมกรรมของเฮานี่ให้เป็นกรรมดีให้เป็นการกระทำที่ดีมีแต่ความเจริญเลย นะ ธรรมะของพุทธเจ้านะบวชในศึกษา นวโกวาทหาหนังสืออ่านหาหนังสือธรรมะอ่านนักธรรมต่างๆอ่าน สอบนักธรรมตีนักธรรมเอกนักธรรมโทเหมือนกับเขาก็มีให้ทดสอบก็มีการศึกษาคือกัน แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ศึกษาไปแล้วกับบ่เอาไปใส่มันก็บ่เป็นประโยชน์เด้ คือกันกับการเรียนหนังสือจังซี่เรียนแล้ว แต่ว่าก็บ่ได้ใส่ประโยชน์อีหยังก็บ่เป็นประโยชน์คือเก่า แต่ว่าเฮาเรียนแล้วเฮารู้แล้วเฮาไปใส่ศึกษาแล้วเฮาไปใส่โอ้ประโยชน์มันเกิดขึ้นหลายเลย บ่ต้องใส่ในไสดอกฝึกในปัจจุบันนี่พระฝึกเด้นั่งสมาธิจังใดความเพียรจังใด เฮ็ดจังใดเป็นความเพียรเฮ็ดจังใดเพิ่นเอิ้นศรัทธาเฮ็ดจังใดเพิ่นเอิ้นอิทธิบาทสี่ เมตตาเป็นยังไง เอาออกมาแสดงเอาออกมาปฏิบัตินะแผ่เมตตาคืออะไรก็แผ่เมตตาจังซี่ อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ถึงสุขเฮ็ดจังไดมันจึงสิเป็นผู้ถึงสุข นี่เอาออกมาปฏิบัติ สุขมันสิเกิดขึ้นเป็นจังไดสุขมันสิเกิดขึ้นเพิ่นบอกว่าให้ทานเป็นความสุขนี่เพิ่นเรียกว่าแผ่เมตตา เพิ่นบอกว่าศีลนี่เป็นความสุขนี่เฮารักษาศีลนี่เพิ่นเรียกว่าแผ่เมตตา ขอให้ผู้อื่นมีความสุขกับแผ่เมตตาคือการให้ทานอะไรให้ผู้อื่นอยากให้ผู้อื่นมีความสุขก็มีการเสียสละเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ อยากให้เจ้าของมีความสุข ก็เสียสละเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่เอื้อเฟื้อซอยเหลือคนอื่นซอยเหลือบุคคลอื่นมีความเสียสละให้มันได้หลายมันก็ได้ความสุขคนใด บ่ยากเท่าใด ได้ยินอยู่บ่ตาหนู ขอให้ข้าพเจ้าอย่าเป็นผู้มีเวรเฮาบ่อยากมีเวรกับไผเฮาก็อย่าไปเบียดเบียนกับไผไปหายกับไผใจดีเสียสละนั่นมันก็เป็นแผ่เมตตาคือกันมันให้ปฏิบัติจังซั่น แต่อยากให้คนอื่นฮักมันบ่ยากเด้
ไม่เขาจะเอาข้อมูลเข้าไป
โอ้ยเอาไปบ่ได้ดอกมันอยู่ในสมองเฮา <laughs> คือเนี่ย
เขาแม่นว่าซอยเหลือคนอื่น
เอ้ยเคยซอยเหลือคนอื่นนี่สิว่าใหญ่ เขาสิเอาไปจังได
เขาก็เอา คำเฮาบอกเขาฟัง
เอ้ยนั่นแหละเขาเอิ้นบุญนั่นตัวเขาโอ้ผู้นี้ฉลาดเว้ยเขาได้ความรู้ในผู้นี้เว้ยเขาก็คือคักเข้าคนตัวเขาสิเอาไปได้บ่ความรู้ของเขา ความคิดเจ้าคนอื่นสิเอาไปได้อยู่บ่
แล้ว
น่ามันก็บ่ได้แล้วเว้ย ความคิดก็อยู่ในเฮาคือเก่าหั่นแหล้วไปสิเอาไปของเฮาได้
เขาก็บอกเขาที่อาจารย์ว่าจะเอาไป
นะ บอกเขาออกเสีย สิเอาไปเฮ็ดหยังว่าสิของกู มันจดลิขสิทธิ์ไว้อยู่ว่าเดี๋ยวนี้
เขาก็เอาไปทำลายทั้งอย่าง
โอ้ยทำลายบ่ได้ดอก บ่มีไผมาทำลายของเฮาได้เด้บุญกุศลคุณงามความดีนี่โอ้ยทำลายของกันบ่ได้ งั้นเฮาเฮ็ดอิหยังไว้ปุ๊บเพิ่งสิผู้อื่นมาจูดถิ่มมันก็ทำลายไปของเฮาบ่ได้เด้ ทำลายได้ก็แต่วัตถุเขาของจังซั่น แต่ว่าในจิตในใจของเฮาเฮาก็ยังทรงจำอยู่ แต่ว่าถ้าเฮาอยากมีความสุขเพิ่นก็บ่ให้พยาบาทนะ เฮาอยากมีความสุขเฮาอย่าไปพยาบาทเขาไป เฮาอย่าไปเก่งกับไผเฮาอย่าไปโอหังกับไผ อย่าไป ทำลายไผ โดยกายโดยวาจาโดยใจ บอกดีๆ บอกความสัตย์แต่ว่าการบอกความสัตย์นั่นเถื่อมันก็บ่ถูกใจเด้บ่ถูกใจหยังบ่ถูกใจคนพาลจิตที่ยังพาลอยู่เนี่ยบอกความสัตย์เนี่ยสิบ่ถูกใจ คือบอกว่าอย่ากินเหล้านะ อย่าเล่นอย่าเที่ยวนะมันบาปนะ มันเป็นโรคเป็นภัยนะเนี่ย คนพาลที่ยังมีทิฏฐิอยู่สิบ่มักจังซั่นนะอันนั้นพุทธเจ้าเพิ่นแยกออกคือว่าอเสวนาจะพาลานังก็คือ ผู้นี้เป็นคนพาลผู้นี้บ่ควรเสวนาผู้นี้บ่ควรคบเว้าแล้วบ่เชื่อก็แล้วไปเฮาก็บ่คบจังซั่นจบจังซั่นนะ นั่นพุทธเจ้าเพิ่นก็แยกออกให้กับคนพาลจังซั่นนะคนบุคคลผู้นี้คบไปมีแต่ความเสื่อม คบไปแล้วจิตใจเฮาบ่ โปร่งบ่ใสบ่สดใส นะเพราะว่ามันเป็นคนละขั้วกันกุศลกับอกุศลเป็นคนละขั้วกันมันสิเข้ากันบ่ได้ มันสิเข้ากันบ่ได้จังซั่นเพิ่นก็บ่ให้คบจังซั่นนะพุทธเจ้าเฮาเป็นคนพาลเฮาว่าใจเฮาเป็นพาลเฮาก็เศร้าพาล นี่บ่เคยพาลนี่บ่ตะหนู
โอ้เคยด่าพ่อด่าแม่แล้วอาจารย์
เออด่าพ่อด่าแม่ ผู้ด่าพ่อแม่ไผ
ด่าพ่อแม่ผม
อะไรอย่างว่ามันปวงอยู่นะ โอ้ยด่าพ่อด่าแม่อยู่ห้องเว้ยเศร้าแล้วเนาะผู้มือเนาะบ่มีให้ด่าแล้วเนาะ
ครับผม
ตายแล้วใครหรือว่าตายแล้วเบิดกรรมเบิดเวรเนาะนี่บ่ถือตนุดา อันแล้วบ่ดีเว้ยอันบ่ดีก็เป็นบาปนั่นแหล้ว พ่อแม่ผู้มีพระคุณ เลี้ยงเขามา ให้หายไปจมมันก็เป็นบาปคือกันเลย อยากให้มีความสุข ถ้ามีความอยากมีความสุขหนึ่งก็เป็นผู้ให้ทานเป็นผู้รักษาศีลเป็นผู้ ทำจิตใจของเฮาเองบ่ให้โกรธบ่ให้โลภบ่ให้หลงนะบ่ให้พยาบาทเบียดเบียนกับไผนะ บ่ให้ใจเฮามันคิด เป็นอันตรายกับไผ เฮาคิดเป็นอันตรายกับคนอื่นใจเฮาก็เป็นอันตรายเองคือกัน เพราะหยัง เพราะมันเหตุมันอยู่หั่นนะเหตุของมันคือการสั่งสมมันคิดอยู่หั่นมันพยายามอยู่หั่นนั่นก็เดินว่าบ่เป็นผู้รักเจ้าของแต่เป็นผู้รักเจ้าของมันบอกให้เสียสละให้มีใจเสียสละให้มีกายเสียสละให้มีใจเป็นศีลให้มีกายเป็นศีลใจมันดี ใจมันบ่ฮ้อนก็เลยใจมันเย็นสบายอยู่หม้องใดมันก็เย็นนะ นั่นก็เรียกว่าแผ่เมตตาให้เจ้าของนั่นนะแผ่เมตตาแผ่เมตตาจังซั่น เมตตาทางกายกรรม เมตตาทางกายกรรมก็คือการรักษาศีลนั่นล่ะกายเฮาบ่แสดงออกการประทุษร้ายการฆ่าการทำลาย การลักการประพฤติผิดในกามนี่เพิ่นเรียกว่าเมตตาเมตตาทางกายกรรมก็คือศีลนั่นเองนะ เมตตาทาง วจีกรรมก็เว้าดีเว้าคำสัตย์นะเว้าคำไพเราะสมานฉันท์บ่ให้คนแตกแยกกันจังซั่น บ่เว้าคำหยาบบ่เว้าซ้ำลากบ่เว้าเพ้อเจ้อบ่เว้าโกหก พูดปดจังซั่นบ่เว้าส่อเสียดจังซั่นก็เรียกว่าเมตตาเมื่อเฮาแสดงออกจังซั่นแล้วมันก็เป็นที่รัก คำสัตย์นั่นเป็นที่รักคำจริงนั่นเป็นที่รัก การบ่พูดหยาบนั่นเป็นที่รัก ถ้าพูดให้พูดด่าพูดคำหยาบไอ้สัตว์จังซั่นแม่นอยู่บ่ตะโน ไอ้เหี้ย บักหมา บักหมานี่ยังพอรับอยู่แม่นบ่ตันโน ไก่อยู่เด้ถ้าบักงัวบักง่วยมันบักห่าบักงูตำไปมันโอ้ยบ่เป็นตาฟังหั่นแหล้วเห็นบ่คง เอาไปเอามาก็มึงกูเอาไปเอามาก็ปั่นใส่กันจ่อยเนี่ยอยู่บ่ อย่าบอกได้จังซั่น ได้ยินบ่ บอกคำ
เขาเครียดเลยอาจารย์ เขาบอกเขาเครียดให้เลย
ก็เครียดแล้วเนาะแต่บอกเฮาเขาว่าเฮาบอกให้คนอื่นคนอื่นก็เครียดให้เฮา คนอื่นบอกให้เฮาเฮาก็เครียดให้คนอื่นนั่นล่ะเพิ่นว่ามันบาปไอ้เหี้ยบ่บาปคือความทุกข์มันเกิดขึ้น นรกมันเกิดขึ้นมันถึงบ่ให้เว้านะทางใจ ทางใจก็คือบ่คิดโกรธบ่คิดพยาบาทบ่คิดผูกอาฆาตกับไผบ่คิดโลภ บ่คิดอยากได้ ของของตนมากเกินของที่บ่มันของที่บ่แม่นของตนนะ โลภมากกันนะอยากได้ นะของเจ้าของบ่มีอย่างซั่นนะอยากได้จนเกินไปอย่างซั่น นะ ก็เกิดความโลภมันเกิดความโลภมันก็เดือดร้อนรุ่มร้อนในจิตในใจ บ่คิดปรุงแต่งหลายจนเกินไปเพราะฉะนั้นว่าบ่มีโมหะหลาย โมหะคือปรุงแต่งไป ตลอดมันก็เป็นเหตุให้ความทุกข์โดยเฉพาะโมหะคู่มือนี่โมหะนี่เหตุให้คนเป็นทุกข์หลาย นะโมหะกับความหลงโมหะนี่คือคิดปรุงแต่งไปจังซั่นนะโอ้การงานสิดีโอ้เฮ็ดจังซั่นสิดี ถึงมันสิดีจริงแต่ว่ามันก็เป็นภาระของเฮาเด้ สองมือเฮานี่ลางเทื่อนี่โอ้ยหลายอย่างแฮงเด้ ยังเฮ็ดนั่นยังเฮ็ดนี่จังซั่นจังซี่มันเกินไปหั่นน่ะบ่ค่อยๆเดินไปเฮ็ดไปเฮ็ดจังซี่อนาคตเป็นจังไดก็ค่อยๆพิจารณาค่อยๆไปแต่ว่าลางคนนี่โอ้คิดปรุงแต่งหลาย คนล้มละลายหรือว่าคนทุกข์หลายๆนี่มีปัญหาหลายๆมันคิดปรุงแต่งหลายแต่บ่ได้คิดบ่ได้คือความคิดนี่เอาไปมากก็ ผิดหวัง เกิดความผิดหวังขึ้นมานั่นแหละความผิดหวังมันบ่ได้เกิดขึ้นมาจากเข้าการใส่ชีวิตของเราธรรมดา ความผิดหวังนั่นเกิดขึ้นมาจากโมหะนี่แหละความปรุงแต่งหลายจนเกินไปคิดว่ามันสิดีนะว่าง่ายๆซะ เคยอยู่บ่ตะโน เคยคิดว่ามันสิดีอยู่บ่เฮ็ดหยังอย่างนึงเลี้ยงงัวจังซี่
เคยอาจารย์
คือเลี้ยงงัวจังซี่แม่นบ่โอ้มันต้องราคาดีแท้ๆ
ขายได้เงินดีเด้อาจารย์งัว
จกตัวจักบาทเดี๋ยวนี้ผู้มือ
ต้นน้อยๆก็ได้เด้อาจารย์มันออกลูกมันเหลือ
บ่ได้ตัวละหมื่นตัวละแสนของเขาตัว
บ่แล้ว
นั่นแหละ
ต้นมันได้ถือ
ตัวนั้นคือถือ คือถืออยู่ซั่นน่ะ ได้สำเร็จก็เอาเนาะ ก็ให้อยู่ออกคิดว่าได้สำเร็จก็เอาน่ะแต่คิดว่าโอ้ ในราคาดีไปเอาหาง่วยงามาขายกันมาเลี้ยงกันนะเอาไปเอามาว่าเป็นคือความคิดใจ นะ
มันบ่ได้ลงทุนเลยอาจารย์งัว
ได้บ่ได้ลงทุนแล้ว แม่นอยู่บ่ ลงทุนยังไง ลงทุนที่เลี้ยงเบิ่ง
ซื้อมาอะไรนะ
ลงซื้อมามันเลี้ยง
มันเลี้ยงก็ได้รู้มัน
ให้ลูกมัน บ่ให้เขามันกินตัว
บ่ ให้ยา
ก็สิบ่เกี่ยวหญ้าให้มันบ่เดียวนี้ ก็สิบ่เมื่อยแน่บ่เดียวนี้เนี่ย
ยาแล้วอาจารย์
หญ้าก็สิเกี่ยวหั่นตัว เมื่อปล่อยมันกินเองบ่ ใครอยู่หั่นน่ะบ่โลภบ่มีโมหะหลาย โมหะบ่หลาย คิดหลายคิดเฮ็ดหลายอย่างโพดมันก็เป็นทุกข์กับเจ้าของ คิดหลายด้านหลายหน้าโพดมันก็เป็นภาระกับเจ้าของ เอาคือพอดีพอดี ตามปักเงินกำลังของเฮาเองมันก็
เผาได้อาจารย์
ฮะ
เผา
เขา
ของ
ของ
ครับ
เป็นหยังบัดนี้
เผาเบิ่งมันแล้ว
เผามัน
ครับ
นั่นแหล้วมันหลงหลายที่นั่นเป็นจังซั่น
เผาสมบัติน่ะ
เผา
ครับเผานั่งเผาอยู่
เผาว่าสิเว้ย เอาฟังภาษาอีสานโอ้ยฟังภาษาผู้เฒ่าบ่รู้เรื่องเว้ยเผานั่นแหละก็เอิ้นว่ามันสิเป็นผีเด้อนั่นได้ยินอยู่บ่
นั่งเผานั่งเบิ่ง
นั่งเบิ่งอย่างเดียวเลยโอ้ยมันโลภแล้วนั่นได้ยินอยู่บ่
ครับสมบัติของ
เศร้าโลภเด้อบัดนี้ หวงดิบัดนี้
ครับ
ตายไปก็มานั่งเฝ้าวิหารไปเป็นปู่สมเฝ้าทรัพย์วิหารมันสิไปใส่ได้
ครับ
เศร้าเด้อ
นี่จะเผาเลยอาจารย์
มีแต่เผาอย่างเดียว บอกไว้เศร้ามิดอิ่มซิมไป
เผาสมบัตินะอาจารย์
นั่นแหละนั่นแหละเปลี่ยนไปจังซั่นที่เฮ้ย เฮาสิเอาไปได้บ่ให้ภาวนาได้ยินอยู่บ่
ครับ
ภาวนาว่าตายไปนี่เฮาสิเอาไปนำได้บ่เฮาห่วงปานนี้ มันดีปานนี้ถ้ามันตายแล้วเขาสิบ่ญาติของเฮาบ่ว่าซั่นมันเป็นของสมบัติพัดกันส้มนี่ ได้ยินอยู่บ่มวลของเฮาแน่นอนเด้ ยินบ่นั่นโหจะเอาไปบ่ได้ดอก
เผาเงื่อนเผาหน้า
เอ้ย เขาบ่ให้อยู่เฮือนในเวลาตายน่ะ ได้ยินอยู่บ่หน้าเขาก็บ่ให้อยู่ทำท่าซื้อเอา20 บาทนี่หน้าค่อยเอาเด้อนี่เฮือนค่อยซื้อเอาเด้อนิมนต์พระไปสวดเป๊ะ ไอ้ ล้างเอาน้ำมนต์ล้างพุ่นเด้เขาล้างเอาเจ้าออกจากเฮือนเลยในเวลาตายได้ยินอยู่บ่
ม่วน
สาดซะเลยแล้วหนีเด้แต่ผีแต่หนูเขาว่าเลย
อย่าเพิ่ง
เปียกเบิดเจ้าได้มาอยู่วัดนำอาจารย์ได้ยินอยู่บ่ถึงให้มาวัดดูๆนั่นได้ยินบ่ สิเฮ็ดเฮือนไว้ดีปานใดสิมีนาไว้เป็นร้อยไร่พันไร่ก็สร้างเขาบ่ให้อยู่เขาไล่มาอยู่วัดคือเก่า สุดท้าย สิมีเงินมีทรัพย์สมบัติหลายปานใดก็สร้างเพิ่นถึงให้สร้างวัดสร้างว่าสร้างบุญสร้างกุศลให้มันเป็นของเจ้าของ บ่เคยมาวัดมาว่าบ่เคยฮู้จักสวรรค์จักสวรรค์เป็นแนวใดบ่เคยฮู้บ่เคยเห็น แต่ว่าคันตายแล้วมีแต่สิไปสวรรค์แม่นอยู่บ่ จักสิไปจังได๋บ่เคยมีบ่เคยสร้างไว้
เป็นจังได
ก็นั่นที่แหละบ่สร้างมันสิเป็นบ่เว้ย ผู้ใดสร้างก็ฮู้แล้วสร้างบุญสร้างกุศลรักษาศีลโหมันเป็นจังซี่ตัวความสุขมันเป็นจังซี่ตัวบุญมันสิฮู้ขึ้นมาเองในจิตในใจซั่นเด้ อันที่เพิ่นได้ให้สร้างไว้วิสร้างเฮือนสร้างครอบครัวไว้มันบ่ได้ไปเด้ ซอยเฮาบ่ได้เด้ตอนนั้น สิตายอีเลียนบ่โผล่ขึ้นมาบ่ตายมันยังเกิดขึ้นมามันจึงฮู้
เผาเฮือนเผาบ้านเบิดคนอาจารย์
นั่นติล่ะ มันก็เป็นจังซั่นแล้วหน่อยคนแล้วสิได้เป็นเทวดาจังหวะบ่เห็นเทวดากันง่ายๆก็เฝ้าแต่เฮือนติ นกกับแก่หนูนกพิราบจังซั่นหลายว่าซั่น แต่ว่าถามหาเทวดาบ่มี ไว้ของดีไผสิเอามาอวดถ้ามันมีแล้วถ้ามันเป็นแล้ว ซ้ำเศรษฐีเขาร่ำเขารวยที่เขาสิมาอวดให้หยังให้คนอื่นฮู้ เทวดาสุขของเทวดาสุขของโลกสวรรค์คือกัน ไว้อาจได้พ่อแล้วไว้มาสิมาหาหมูมาสิกลับมาเฮ็ดหยัง แม่นอยู่บ่ มองได้มันทุกข์เขาสิมาเฮ็ดหยังก็ซ้ำเจ้านี่แล้ว ถ้าอยู่มองหันมันแห้งมันแล้งเฮ็ดหน้าเฮ็ดไร่บ่เจริญไปพ้อหมองมันเจริญแล้ว สิกลับมาเฮ็ดหยังสิมาทุกข์มายากเฮ็ดหยังจังซั่นคือกันแล้วบุญกุศลโลกสวรรค์ก็เป็นจังซั่นคือกัน นะพอให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะแล้วต่อไปให้อาจารย์พัก แผ่เมตตา